โอ้ยมาแล้วครับผมนี่รถมาแล้วสตาร์ทติดขับได้แล้วครับวันนี้ทำเบรกทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับมาจอดเทียบไก่หลง เป็นยังไง โอ้แม่งความสูงแม่งเกือบเท่ากันเลยนะครับนะ นี่ขนาดว่าตัวนี้ไม่ยกสูงนะแต่ว่าพอดีมันเป็นข้อเกษตรไงนะครับนะข้อเกษตรพอเวลานี้ปุ๊บพอมาใส่ตู้ปุ๊บความสูงใกล้เคียงกันมากเลยด้านหลังดินะด้านหลังนะครับนะตอนแรกผมก็นึกว่าไอ้หลงมันจะสูงแล้วจริงๆมันก็ไม่ได้สูงมากนะครับนะ มันกลายเป็นว่าไอ้นี่รถคอกเกษตรสูงกว่าเยอะเลยเอ้ยไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าเทียบกันนะช่วงล่างตัวนี้มันเตี้ยไงนะ ถ้ามันยกสูงวางคานนี่มันก็จะสูงกว่าไอ้หลงขึ้นไปอีกเยอะเลยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับนะคันนี้ก็สตาร์ทติดละนะขับดีอยู่ เดินนิ่มนะ เดินนิ่มมาก เปลี่ยนนี่หม้อลมเบรกใหม่ นะครับนะเดินนุ่มๆเลยเพราะว่าเครื่องวางใหม่แล้วเป็น HO นะเครื่อง HO เครื่องรุ่นใหม่แล้วเป็น Hino HO 7C เครื่องตัวนี้แรงใช้ได้เลยนะครับไม่โบนะแต่ก็ถือว่าเหลือเฟือแล้วแหละสำหรับรถขนาดนี้ในก็ตามสเต็ปนะครับนะภายในก็ไม่มีอะไรเป็นหัวไม้ธรรมดานี่แหละนะครับนะ หน้าต่างนี่ตรงนี้เห็นไหม เวลาเปิดแบบเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาทำความเย็นนี่ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะครับนะไม่รู้ไฟเฟยอะไรใช้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวนี้ค่อยไปเช็คกันอีกทีหนึ่งรู้แต่ว่าตอนนี้มันสตาร์ทขับได้แล้วเวลาสตาร์ทก็ต้องดึง แล้วก็ โอ้โหเป็นไงเครื่อง โอ้เครื่องโคตรแน่นเลย โอ้ปั๊มสายนี่ตามตีนแน่นี่ จูนอีกนิดนึงให้มันตามตีนกว่านี้อันนี้มันยังไม่ค่อยตามตีนเท่าไหร่นะครับคันเร่งมันอยู่นี่ ฟังเสียงกันแล้วกัน ยังขึ้นช้าหน่อยนึงนะครับไปจูนอีกนิดนึงปั๊มนะจูนให้แบบว่ามันขึ้นเร็วกว่านี้นะพอแตะปั๊บเครื่องขึ้นเลยนะ แต่นี่ก็ถือว่าจูนหนามาแล้วนะเพราะว่าเมื่อก่อนมันเป็นรถแบกอ้อยนะครับนะ รถอะไรรถแบกไอ้รถที่รถแบกมันนะแบกมันรถเปล่าหนักตั้ง7 ตันกว่าแล้วนะ แสดงว่ารุ่นนี้ใส่ของได้น้อยนะครับนะเพราะมันเป็น6 ล้อใหญ่นะอาปะเดี๋ยวไปชั่งน้ำหนักกันความคลาสสิกยังมีในตัวเบาะเบอร์ไม่มีเป็นเบาะไม้นะ ใส่คันเร่งนี่โอ้โหดูดิ โอ้โหคลาสสิกสุดๆ เกียร์ผมยังไม่ค่อยคล่องเกียร์นะพอดีเพิ่งหัดเพิ่งขับวันนี้ ออกจากกระจกก็ยังไม่ได้ล้างเลยดูดิโอ้โคตร feeling เลยดูดิ Isuzu tx โอ้โคตรเท่เลย หน้ายาวครับผมพวงมาลัย power แล้วนะขับง่ายนะครับนะ ขับง่ายไม่มีอะไร เนี่ยมือเดียวก็ควงพวงมาลัยได้นะครับนะ นะ คลาสสิกสุดๆโอ้เป็นยังไง มีลายตรงลายไม้ข้างบนด้วยโอ้โหเป็นลายคลื่นนะโคตรคลาสสิกเลย สมัยพี่เป็นออดิวสิวน้องยังไม่ขึ้นเลย เสียงเครื่องแน่นดีนะ โคตรแน่นเลย ขึ้นตาชั่งหน่อยมาดูไอ้นี่มาดูน้ำหนักว่าเป็นยังไง รถเปล่าแม่งหนัก7 ตันละโคตรหนักเลย นะ เปล่านี่เท่าไหร่ รถเปล่านี่ 7,820 กิโลแล้วนะโหโคตรหนักเลย นี่ก็ใช้งานได้เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวขอขับทดสอบระบบต่างๆก่อนแล้วหลังจากนั้นก็คงจะเอาไปทำพวกระบบไฟ แล้วก็ระบบไฟแล้วก็ถัดจากนี้ต่อไปก็คือดำเนินการเรื่องของการจดทะเบียน จะโอนย้ายมาอยู่บุรีรัมย์นะครับแล้วก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงยังอีกหลายขั้นตอนครับทำไปเรื่อยๆชิวๆแต่วันนี้สตาร์ทขับได้แล้วถือว่าสุดยอดแล้วครับวู้ฮู้